เจริญสุขสาธุชนทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 ขออ่านอนุโมทนาบุญท่านทานบดีผู้มีจิตศรัทธา ที่ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกับทางวัดป่าวิสุทธิคุณ 2 วันที่ผ่านมานะ สำหรับวันพุธที่ 20 สิงหาคม 2568 มีท่านทานบดีผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลในรายการต่างๆดังต่อไปนี้ ตั้งกองทุนสังฆทาน มีคุณนิพาพรคุณไมเคิล คำกล่ำ 7,000 บาท นางทิยาภาราว 500 บาท คุณจันทนาสุวรรณแสงและครอบครัว อุทิศให้หลวงปริพลพจนพิสุทธิ์ 100 บาท พันเอกหญิงสมพรวัฒนภูติและครอบครัว 100 บาท นายพรพิชัยนางภัทรพรกิติอภิญญาและลูกหลาน 100 บาท คุณปรกายรัตน์คุณนาถฤดีภูลสวัสดิ์ 19 บาท นางสาวมุทิตาชิตะเมธา 10 บาท สร้างหอฉัน มีคุณนิพาพรคุณไมเคิลคำกล่ำ 3,000 บาท ทำบุญทั่วไป มีพระครูกิติจันทโรภาส บูชาธรรมหลวงพ่อสดตั้งกองทุนสังฆทานสร้างหอฉันเจาะน้ำบาดาลสร้างวิหารราทาน 100 บาท นางทองก้อนอยู่สมบูรณ์ถวายสังฆทานและบำรุงน้ำไฟ อุทิศบุญให้เตี่ยเซงตีแม่กิมเองนายคำรณแท้กัง 100 บาท สำหรับวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 มีท่านทานบดีผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลในรายการต่างๆดังต่อไปนี้ สร้างหอฉันมีนายอุดมตรีชั้น 2,000 บาท หล่อพระจักรพรรดิรัตนมงคลมุนี มีนางวาสนาชูเลอ 1,999 บาท ทำบุญทั่วไปมีพระครูกิติจันทโรภาส บูชาธรรมหลวงพ่อสดตั้งกองทุนสังฆทานสร้างหอฉันเจาะน้ำบาดาลสร้างวิหารวรทาน100 บาท นางทองก้อนอยู่สมบูรณ์ถวายสังฆทานและบำรุงน้ำไฟอุทิศบุญให้เตี่ยเซงตีแม่กิมเองนายคำรณแท้กัง100 บาท ตั้งกองทุนสังฆทาน มีคุณจันทนาสุวรรณแสงและครอบครัวอุทิศให้หลวงปริพลพจนพิสุทธิ์100 บาท พันเอกหญิงสมาพรวัฒนาภูติและครอบครัว100 บาท คุณธรรมรงค์ชูคารุวงศ์70 บาท คุณปรากายรัตน์คุณนาถฤดีภูลสวัสดิ์19 บาท นางสาวมุทิตาชิตะเมธา10 บาท นายสุรชัยสุทธิศิลป์และนางสาววรารัตน์บุญขันธ์พร้อมครอบครัว10 บาท อาตมภาพในนามของคณะสงฆ์วัดป่าวิสุทธิคุณ ขออนุโมทนาบุญทันทานบดีผู้มีจิตศรัทธา ที่ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกับทางวัดป่าวิสุทธิคุณที่ได้ประกาศอนุโมทนาบุญมานี้นะ วันนี้ก็มาศึกษา คำสั่งสอน ของครูบาอาจารย์นะฮะ ก็คือบุรพาจารย์ของเรา ตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่สด หรือหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านเจ้าคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร แล้วก็ของ พระเดชพระคุณหลวงป๋า ท่านเจ้าคุณพระเทพญาณมงคลเสริมชัยชยมังคโลอดีตปฐมเจ้าวาดวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม นะฮะใน ประเด็นตรงที่ว่า ขยายความพระพุทธพจน์ จากผลการปฏิบัติที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า พึงละธรรมดำและเจริญธรรมขาวนะฮะ ในครั้งที่แล้วนั้นก็ให้ศึกษา คำสอนของอันนี้ก็ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างนี้แหละแล้วก็ บุรพาจารย์เราก็มาอธิบายความว่าละธรรมดำธรรมดำเป็นอย่างไรละธรรมขาวมันเป็นอย่างไร นะเอามา ดูต่อว่าหลวงป่าท่านสอนยังไง ถ้าทำภาคดำมีกิเลสอวิชชาเป็นต้นเหล่านี้เอง ที่คอยปกปิดบิดเบือนข้อมูลปิดหูปิดตาปิดใจของสัตว์โลก มิให้เจริญวิชากำจัดอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทาน มิให้สามารถ เปิดตาก็คือทิพยจักษุสมันตจักษุแล้วก็พุทธจักษุ ให้รู้เห็นนรกสวรรค์นิพพานตามที่เป็นจริงได้นับภพนับชาติไม่ถ้วนนี่แหละถ้าทำภาคดำนี่ นะฮะกิเลสอวิชชาเป็นต้น ปิดนะฮะปิดตาปิดหูปิดใจ ไม่ให้เปิดตาไม่ให้เปิด หูเปิดใจนั่นแหละนะ จึงไม่มี ความสามารถพิเศษที่เรียกว่าวิชาและอภิญญาที่จะไปรู้เห็นของจริงว่าไอ้ถ้าทำ ต่างๆมันเป็นอย่างไรนะ อ้าวมาดูต่อ แถมยังชี้นำแนะนำผิดๆให้ผู้อื่นหลงโง่ตามไปด้วยมากต่อมากอันนี้ท่านพูดถึง ประเด็นตรงที่ว่า เมื่อไม่ได้รู้จริงแล้วเวลาสอนผู้อื่นมันก็จะสอนแบบผิดไปด้วยนะฮะ เพราะความไม่รู้จริงของตนเองนะ เมื่อแตกกายทำลายขันธ์คือตายก็ไปเกิดในทุคติภูมิกันมากมายก่ายกองน่าสะพรึงกลัว ที่กระทำบาปอกุศลหนักก็ถึงอเวจีมหานรกและที่หนักด้วยมิจฉาทิฏฐิก็ถึงโลกันตนรก ตายอยู่ตามขอบจักรวาลยุเยียไปหมดนะอันนี้ก็ เหมือนกับที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดท่านแสดงพระธรรมเทศนาไว้พวกมิจฉาทิฏฐิเนี่ย นะฮะ โดยเฉพาะ นิยตมิจฉาทิฏฐิที่เป็น มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดอย่างดิ่งเนี่ย นะฮะ มักจะไปอยู่นู่นละขอบจักรวาลที่เรียกว่าโลกันตนรกนะหลวงป่าท่านก็บอกว่าตายเยอะแยะตามขอบจักรวาลนั่นแหละนะ ผู้เจริญสมถวิปัสสนาอันประดับด้วยอภิญญาและวิชาคุณเครื่องช่วยให้เห็นสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงอย่างนี้ วิปัสสนาญาณย่อมเจริญขึ้นถึงและผ่าน อุทยัพพยานุปัสสนาญาณนะ ญาณตามเห็นความเกิดและดับแห่งนามรูป อันนี้หลวงป่าท่านก็พูดถึง การเจริญนะฮะ สมถวิปัสสนาจนถึงวิปัสสนาญาณแล้วนะท่านก็อธิบายวิปัสสนาญาณมันเป็นอย่างไร เอามาต่อภังคานุปัสสนาญาณ ญาณตามเห็นเฉพาะความดับเด่นชัดขึ้นมา พยตูปัฏฐานญาณญาณอันเห็นสังขารปรากฏเป็นของน่ากลัว อาทีนวานุปัสสนาญาณญาณคำนึงเห็นโทษของสังขาร นิพพิทาญาณญาณคำนึงเห็นสังขารธรรมมีเบญจขันธ์เป็นต้น ด้วยความเบื่อหน่ายนะนี่เป็นวิปัสสนาญาณที่เกิดขึ้นตามลำดับนะฮะ ที่ปรากฏในคัมภีร์ด้วยนะ มุญจิตุกัมมยตาญาณญาณอย่างรู้อันให้ใครจะพ้นไปจากการครองขันธ์และการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารจักรอันเป็นทุกข์ ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ ญาณอันพิจารณาทบทวนเพื่อหาทางออกจากทุกข์ นะ เอามาดูต่อ สังขารุเปกขาญาณญาณอันเป็นไปโดยความเป็นกลางวางเฉยคือไม่ยินดียินร้ายในเบญจขันธ์ และสัจจานุโลมิกญาณญาณเป็นไปโดยควรแก่การหยั่งรู้อริยสัจได้อย่างรวดเร็วแน่นอน อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณนะ สัจจานุโล มิกญาณเนี่ยเป็นญาณที่ สำคัญนะ สำคัญยังไงเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงป่าท่านอธิบายอย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหาโพธิสัตว์เจ้าผู้ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว นะ ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วบางทีท่านก็ใช้คำว่าลัทยาธิบายนะ ท่านย่อมดำรงอยู่ในสัจจานุโลมิกญาณภูมินี้เป็นปกติเลยนะ คือจะอยู่ใน ญาณที่พิจารณา อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเป็นปกติ นะก็คือสัจจานุโลมิกญาณ จนกว่าจะเจริญบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีเต็มส่วนทั้ง10ประการ เป็นบารมี30ทัศในภพชาติใดก็จะตรัสรู้และบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระพุทธเจ้าตั้งแต่ภพภูมินั้นได้ นะฮะ อันนี้ก็ เป็น คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงป่านะฮะ ซึ่งข้อมูลต่อไปท่านก็จะพูดถึงธรรมขาวแล้ว แต่อาตมาเห็นว่าถ้าจะเอาธรรมขาวมาให้ศึกษาเดี๋ยวมันจะ ไม่จบตอนเพราะว่า ในแต่ละ ช่วงที่ท่านอธิบายธรรมดำเนี่ยท่านก็ อธิบายไว้เยอะเนี่ยอาตมาต้องทำเป็น2ตอน ส่วนธรรมขาวท่านก็อธิบายเอาไว้เยอะ นะฮะก็คงจะใช้เวลา2หรือ3ตอน นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาเฉพาะเอาจบทำภาคดำเอาตรงนี้ก่อนว่าท่านได้กล่าวถึงว่า ภาคดำเป็นยังไงและพอผู้เจริญสมถะวิปัสสนา นะฮะ มา ตามลำดับญาณเนี่ย นะจะมาถึงพระมหาโพธิสัตว์เจ้า ผู้ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วยังดำรงอยู่ในสัจจานุโลมิกญาณภูมิเป็นปกติมันเป็นอย่างไร นะเอาอย่างนี้นะก็ เรื่องทำขาวก็คงเอาไว้ในคราวต่อไปแล้วกันนะ ทีนี้ก็มาเรื่องนี้หน่อยนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ การหล่อพระจักรพรรดิรัตนมงคลมุนีเนี่ย ด้วยว่าคุณณัฐลดาหรือคุณจิตราสวนทวี มีความตั้งใจที่อยากจะสร้างหัวใจ พระพุทธเจ้าเพิ่มอีกหนึ่งองค์ นะเพื่อให้มันสมบูรณ์เต็มที่เลย ก็ ยากนะอาตมา ได้เห็นของจริงแล้วเมื่อวาน ไปวัดปากน้ำภาษีเจริญไปกราบนิมนต์พระเดชพระคุณอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลี เจ้าวาดวัดปากน้ำมหาเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งท่านก็เป็น มหาเถรสมาคมด้วย นะฮะ แล้วก็เสร็จจากกราบอาราธนาท่านก็ไปวัดหลวงพ่อสด ก็ไปพบกับ ท่านเจ้าคุณ อาตมาก็จำ สมณศักดิ์ของท่านไม่ค่อยจะแม่นนะพระราชวชิรานุสิทธิ์หรือยังไงนะ ปกติก็คุยกับท่านก็เรียกว่าหลวงพี่โมดหลวงพี่โมดเพราะว่าคุ้นเคยกัน อยู่กับหลวงป๋ามา ตั้งแต่ บทใหม่ๆนั่น นะ แล้วก็ไปนิมนต์ ท่านเจ้าคุณโจ้ สมณศักดิ์ท่านอะไรก็จำไม่ได้แล้วพระเมธีอะไรเนี่ยนะ ขออภัยด้วย ก็ นิมนต์ท่านมาเจริญพระพุทธมนต์นะในวันที่วันอังคารที่2 ธันวาคมที่จะหล่อพระเนี่ย ท่านก็ได้มอบหัวใจพระเจ้า5พระองค์มาให้เลย ก็เห็นของจริงแล้วก็สวยนะ องค์หนึ่งก็ วางบนฝ่ามือได้ก็ไม่ถึงก็เต็มฝ่ามือ นะฮะก็สวยแล้วก็มีลักษณะเป็นฝา เปิดได้ นั่นละที่ขึ้นในรูปให้ดู ทีนี้คุณนรดาเขามีจิตศรัทธาว่า แหมใจเขาอยากจะทำให้มันเต็มที่เลยตามที่ หลวงปู่ทองทิพย์ มีดำริและบัญชาไว้ก็เลย อาตมาก็บอกว่าเนี่ยก็มีคนเขาปรารภนะเขาอยากจะสร้างหัวใจร่วมสร้างหัวใจพระเจ้าด้วย โยมนรดาบอกอ้าวงั้นเปิดให้เขาทำบุญ นะใครจะร่วมทำบุญทองคำ สร้างหัวใจพระเจ้า สร้างหัวใจพระเจ้าเพิ่มอีกหนึ่งองค์ อันนี้ทำได้แล้วก็ส่วนหล่อพระจักรพรรดิรัตนมงคลมุนีนั้นก็ทำได้ นะฮะ บางคนถามว่าหมดเขตเมื่อไหร่ก็นู่นละวันหล่อวันที่2 ธันวาคมใช่ไหม นะฮะก็ ถ้าจะร่วมบุญก็ปลายเดือนพฤศจิกายนนั่นแหละหรือจะมาร่วมในวันหล่อก็ได้แต่ถ้าร่วมก่อนก็ดีเพราะว่าโยมเขาก็ต้องรวบรวมปัจจัยนะฮะ ดำเนินการหล่อเพราะค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะ พระองค์ใหญ่อะหน้าตัก99 นิ้วนะ เราก็ต้องมี พิธีอะไรเจริญพระพุทธมนต์พิธี บวงสรวงอะไรเขาอีกอาตมาก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านเรื่อง บวงสรวงนะ แต่ว่า ครูบาอาจารย์เช่น หลวงป๋า นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอะไรเป็นต้นหรือหลวงปู่หงท่านก็จะทำพิธีบวงสรวงทุกครั้งในการหล่อพระนะ ยิ่งพระองค์ใหญ่ๆเนี่ย99 นิ้วเนี่ยมันก็ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่ามันต้องมีนะ ก็มันก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะต้องปรับพื้นที่ด้วย2 วันก่อนก็ให้ ผู้รับเหมาก่อสร้างหอฉันมาดูว่าเนี่ยเราจะปรับพื้นที่ตรงนี้นะ ที่จะเททองหล่อพระแล้วก็สร้างวิหารสำหรับประดิษฐานพระจักรพรรดิรัตนมงคลมุนีด้วย มันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าก็ เศรษฐกิจแบบนี้ก็เห็นใจโยมนะก็เอาตามกำลังศรัทธาที่เราจะทำได้ นะทำมากทำน้อยก็ ก็เป็นบุญแต่ว่าถ้าเราศรัทธาบุญมันก็เท่ากัน แต่อานิสงส์ของ วัตถุทานเช่นปัจจัยที่เราทำบุญมันก็เวลาส่งผลมันก็จะแตกต่างกัน นะอันนี้เคยอธิบายไปแล้วนะ เอาใครอยากจะร่วมบุญนี้นะทั้งหล่อพระจักรพรรดิรัตนมงคลมุนีแล้วก็สร้างหัวใจพระพุทธเจ้า เพิ่มอีกหนึ่งองค์ก็ ทำบุญมาได้นะฮะ เมื่อวานนี้ก็เห็นมี โยมคนหนึ่ง ส่งข้อความมาทาง Messenger วัดว่า จะถวายทองคำ ร่วม หล่อพระด้วยอาตมาขออนุญาตแล้วกันว่าทองคำที่โยมถวายมาแล้ว รู้สึกจะถ้ารวมเจ้าเมื่อวานก็เป็น3เจ้า นะจะไป ร่วมหล่อหัวใจพระเจ้าหัวใจพระเจ้าเพิ่มอีกหนึ่งองค์แล้วกันนะ อันนี้แจ้งให้ทราบและขอ อนุญาตนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็เป็น เรื่องสำคัญ ก็เป็นบุญสำคัญนะ เราก็ต้องใช้ทองเยอะด้วยแต่มาดูแล้วเนี่ยองค์หนึ่งนี่น่าจะใช้ทอง เกือบ5 บาทแล้วนะ แล้วทองตอนนี้ก็แพงด้วยนะ อันนั้นนี่เรื่องหนึ่ง แล้วอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็คือเรื่องนี้ไปปฏิบัติธรรม ที่สังเวชนียสถานประเทศสาธารณรัฐประเทศสาธารณรัฐอินเดีย อย่างที่เจริญพรทราบว่าก็มีผู้ตั้งใจศึกษาสมาปฏิบัติปรารภอาตมาว่าอยากจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่สังเวชนียสถานอาตมาก็ผัดผ่อนมาหลายปี ก็เลยคิดว่าปีนี้ ไม่ใช่ปีนี้ซีซั่นนี้ นะ ซีซั่นในช่วงที่ไปกราบสังเวชนียสถานก็ตั้งแต่เดือนตุลาแล้วก็ข้ามปีก็ไปสิ้นสุดเอาเดือน มีนาคม ก็จะจัด สักครั้งหนึ่ง นะก่อนที่ วิกฤตความขัดแย้งระหว่างประเทศมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ อาจจะส่งผลให้การเดินทางไปต่างประเทศมันยาก ก็กำหนดไว้ว่า วันที่ 26 มกราคมถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 7 วัน 6 คืนนะ จะไปปฏิบัติธรรมที่สังเวชนียสถาน บริษัททัวร์ที่ติดต่อนั้นอาตมาบอกเอาให้ดีหน่อยนะ รถบัสนะโรงแรมนี่ขอ 4-5 ดาวนะ แล้วก็ รถบัสเขาบอกเขาจะจัดรถบัสเพิ่งออกมาปีที่แล้วเขาส่งคลิปมาให้ดูที่อาตมาเคยโพสต์นั่นแหละ นะช่วงล่างนี่ไม่ใช่แหนบนะ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าถุงลมแต่เขาบอกอาตมาว่าเป็นแอร์แบ็กก็คือเป็นถุงลมมันจะนิ่ม นะแล้วก็มีบริการบนรถด้วยเครื่องดื่มน้ำร้อนน้ำเย็นชากาแฟอะไรมีหมดของว่าง แล้วก็จะแวะพักนะตาม ภัตตา